ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ
I was walking with the ghost.
ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Arcade Story นั่นเองนะครับผมเนาะเอ้าไม่ใช่ดิ Arcade Night Story นะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็อยู่กับใครเอ่ยครับอ่ะเอาทางซ้ายมือก่อนทางซ้ายมือผมอะ ซ้ายมือ
สวัสดีครับผม Pleum Dozer ครับผม
โอเคนะครับขวามือผมครับ
ถ้าไม่ยินบัง
สวัสดีจ้าป๊อปปองกูล
โอเคนะครับเมื่อก่อนนี้
เอ๊ะ
<laughs> คลิปที่แล้วนะครับผมแนะนำเองเนาะครั้งนี้เขาให้เขาแนะนำบ้างนะครับพอดีเจ็บคอ <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตั้งแต่แบบเมื่อกี้นี้เลิกคิดจะเจ็บคอเลยครับผมเนาะก็เป็นแบบแนว story นะครับ Arcade Night นะครับผมเนาะก็อยากจะชวนแบบ3คนนี้มาเล่นดูนะครับผมเนาะเห็น story อาจจะสนุกก็ได้เลยแบบว่าชวนมาดีกว่าเนาะโอเคปะเราไปขึ้นรถบัสไปดีกว่าเนาะเอาตรงนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่าเฮ้ยคันนี้ไม่เอาดีกว่ามันจะไปแล้วอะอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอก่อนขึ้นรถปะเราจะไปเล่นอะไรนะ arcade ใช่ไหมไป arcade กันเอา
อาเกตไน
Arcade Night กัน
ไม่ได้เหมือนสวนสนุกแล้ว
<laughs> ไม่ครั้งก่อนเราไปมิกกี้เมาส์ป้าของมิกกี้เมาส์ใช่ป่ะพี่
อ๋อ
แล้วก็เป็นไงรู้ไหม
แต่ไม่ใช่ของ
พี่จำความเดิมตอนที่แล้วได้ไหม
ได้
โดนมิกกี้เมาส์ข่มขืนตายหา3คนหมดเลยพี่
นั่นน่ะแหละ
<laughs> โอเคนะครับครั้งนี้เราไป arcade บ้างกันเนาะ เอาค้าง อ้าวสวัสดีทุกคน เอาสวัสดีทุกคนแต่ขึ้นหน้าปลื้มนะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีทุกคนอ้าวเรามาเล่นเกมกันที่นี่นะ จะเล่นเกมอะไรล่ะเฮ้ย ไม่รู้สิฉันก็อยากเล่นเกมทุกเกมเลยนะ โอเคงั้นไม่ต้องรอช้าไปกันเล
เลย
ยวู้ อุ้ยเกมสนุกเกมสนุก
ยะ
จองตู้เกม
พี่ป๊อปอย่าจองตู้เกมพี่ป๊อป
เลยเลยเลย
โอ้ยเสียงเพลงปิดเถอะไอ้ห่า <laughs> ปิดเสียงเพลงก่อนนะครับน่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมเนาะ
<laughs> อุ้ยได้แล้วหนึ่งอัน
นี่อะไรอ่ะเล่นอะไรกันอ่ะดูสิ พี่ป๊อปเล่นอะไรอ่ะพี่ป๊อปกำลังคีบกับทิชชู่อยู่เหรอพี่
เดี๋ยว
เนี่ยมีทิชชู่อยู่ตรงเนี้ย
ตู้นี้ตู้ก็มี
อ้าวตังค์หมดแล้ว
<laughs> อ๋ออะไรอ่ะให้เราทำอะไรอ่ะอ๋อซื้อตรงนี้เหรอทิงเก็ตเนี่ยเหรอ
เอาเบอร์เกอร์ไปกินดีกว่า
ตังค์ผมหมดแล้วว่ะ
ไม่มี
อ๋อมีให้ขาย ticket
เดี๋ยวนะทำไม arcade เหมือนบ้านเลยวะรู้สึก arcade มันไม่ได้แบบ
ใช่เหมือนบ้านเลย
เหมือนบ้านเลยอ่ะ นึกว่าจะแบบเป็นห้องใหญ่ๆอะไรเงี้ย
หยำหยำ
โอ้โห อันนี้ห้องน้ำเหรอเนี่ยลองเข้าห้องน้ำได้ปะเอาเข้าไม่ได้เหรอเอาปวดเยี่ยวปวดขี้มาแล้วเขาจะเข้าห้องน้ำไงฮะ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs>
เนี่ยมันเข้าไม่ได้พี่เนี่ยมันล็อกห้องน้ำไว้อ่ะแปลว่าผมต้องขี้หน้าประตูห้องน้ำนะครับผมเนาะ
อุ้ย
กิน
เท่นะครับ
ปวดขี้โอ้ย โอเคพอแล้วพอใจแล้วปะกูขี้ไปหน้าประตูแล้ว
<laughs>
กินนะ
โอ้ god ใครขี้หน้าประตูเดียวไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรอ่ะ อุ้ย It is a game boom นะครับ
เพราะมันคอน
อ๋อ เป็น boom coin ไหนเกมไหนเป็น boom coin อยากเล่นน่ะ
อยากรู้ว่าใครเอาเงินมาวางไว้ตรงนี้แถวแถวนี้วะ
<laughs>
<laughs> อะไรนะพี่
ตังใครวะ
ก็แบบเขาแจกไงพี่เขาแจกตังค์อะไรเงี้ย
อ๋อ
รวยเกินรวยเกิน
รวยรวยรวย มีแต่เงิน มีแต่ทอง มีแต่ฮิ โอเค
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ Did someone say free burger อ๋อ ฉันจะให้เบอร์เกอร์ฟรีด้วย อุ้ย เป็นคนที่มีน้ำใจดีนะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยเอ้า
สุดยอด
อะไร อันนี้คืออะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
จะคลิกเหรียญใช่ไหม
ให้เลือก
คลิกเหรียญเหรอ เอาบวก10 point กับ don't click 5 point อ๋อ เข้าใจแล้วคุณพี่ โอเค ให้เราเก็บเหรียญเหรอ
เราน่าจะคลิกเหรียญ
อุ้ย อ๋อต้องเก็บเหรียญต้องเก็บเหรียญพี่ ต้องเก็บเหรียญที่หน้าจอพี่ เห็นปะ อ๋อ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ อยู่ดีก็มีมินิเกมเฉยเลยนะ จะกินเบอร์เกอร์ฟรีก็ต้องเล่นมินิเกมให้ด้วย
เงินเลย
โอ้ยได้เงินน้อยอ่ะ เอาเงินมาดิ
โอเก็บยากจัง
เก็บยากมากเลย
เออ
อุ้ยระเบิด
โอ้ยระเบิดพี่ ไปกดระเบิดตัว
กูไปกดโดนระเบิด
ไหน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  เออได้แล้วเอ้ย70 บาทเหรอเนี่ย
ว้าว
ว้าว
145 บาท
รวยแล้ว 70
ได้
ได้
บาท
145 บาท
แฮมเบอร์เกอร์
โอ้ my god มันสนุกมากเลย ฮ่าฮ่าเห็นไหมล่ะ
ว้าว
ว่ามันสนุกขนาดไหน ไหนดูซิว่าใคร high score เยอะสุด เอาพี่ป๊อปเหรอเนี่ย พี่ป๊อป high score เยอะสุดเหรอ
เฮ้ย
พี่ป๊อปเก่งจังเลยพี่ป๊อป
ใช่ เมาส์เร็วไง
โหดเกิน
ปรับเป็นเมาส์เร็ว
ฮ่าฮ่าฉันชนะแล้วพวกโง่ โอ้ มันดีมากเลยนะเนี่ย โอเค แต่ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วล่ะตอนเนี้ย ไม่อยากอยู่แล้ว โอเค เรากลับบ้านกันดีกว่านะ โอเค yes me to home
เอา
เอ้า
เอาไอติมมาด้วยหนึ่งแท่ง
เอ้า ทำไมจู่ๆก็จะกลับบ้านก็กลับบ้านเองเนาะ
กลับบ้านไง
มีแฮมเบอร์เกอร์
อะไรอ่ะ อ้าวคุณแม่ สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆของลูกด้วยนะคะ ก็เชิญดูรอบๆบ้านฉันได้เลยค่ะ ฉันชื่อว่า อะไรอ่ะ เอ้าชื่อป๊อปนี่หว่า อะไรป๊อปเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
แม่ชื่อป๊อปเหรอ
<laughs>
มันบอก my name is แบบแต่รูปไม่เปลี่ยนนะพี่ เมื่อกี้เนี่ย
เออนั่นแหละ
มีตังค์ด้วยตังค์
<laughs> แม่ชื่อป๊อปเหรอ โอ๊ยแม่ป๊อปเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวยืนอยู่นี่
<laughs> เอาเขาบอกแนะนำตัวเป็นแม่ชื่อแบดป๊อปอะ
<laughs> โอ้โหตังตังตัง
MOM มอมเปล่าวะ
MOM มัมไงอะไรเก็บตังค์เหรออ๋อให้อันนี้ทัวร์รอบบ้านนะครับ
ไม่มีตังตรงนี้ด้วย เออ สำรวจอ่ะนั่งโต๊ะ
เฮ้ย
โอ้
มีตังค์ให้ด้วยอ่ะ
เอาจริงนะเพื่อน
ตัวรอบบ้าน
เอาจริงนะเพื่อนนี่เยอะเนาะ เพื่อนลูกชายเนี่ยเยอะเนาะ
เออ
<laughs>
<laughs> กี่คนเนี่ย ดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห เยอะมากเลย
เยอะอยู่นะ
อะไรพี่ป๊อป
ลูกลูกแม่หนึ่งคนเลี้ยงลูกกี่คนวะ
<laughs> ไม่ก็แม่คนเดียวไง อันนี้คือแบบเพื่อนๆลูกไง
อ๋อ
ที่เขาบอกอยู่ว่าเป็นเพื่อนๆลูกหรือเปล่า เออ ก็ใช่ไง เราก็เป็นเพื่อนๆ
มีห้องนอนด้วย
คนเยอะมาก
ลูกกัน ห้องนอนเยอะมากเลยอะ
เฮ้ยมีหน้าผมอยู่ตรงเนี้ย
ไหนอะเฮ้ย
เดี๋ยวนี่มันหน้า
ไหน
<laughs>
นี่มัน
อ้าวนี่มันหน้าเรานี่หว่าอะไรเนี่ย
นี่มันหน้าป๊อปนี่
มันบอก
อยากรู้นะเขียนไม่เหมือนกันอ่ะ
อ๋อ
เป็นหน้าของแต่ละคนแน่เลย
เขาแปลเขา My Charlie Best Friend นะครับเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดอ๋อ
ไว้10 นาที สำรวจไม่เต็มที่เลย
เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดใช่ไหมอุ้ยดีมากเลยฉันปลื้มเหลือเกินมีเพื่อนที่ดีที่สุด
นี่อะไรอ่ะ ห้องน้ำ
ห้องน้ำไม่มีแล้วโอ้ยปวดขี้พอดีเลยเนี่ยขี้ได้
ยอดเลย
นั่งได้ไหมเอา
อืม
อ้าวหมดเวลาแล้ว
แล้วได้อะไรมาด้วยวะ
อ้าวทุกคนกินคุกกี้กันคุกกี้ก่อนเนี่ยเบื่อแล้วคุกกี้อ่ะอยากกินขนมปังอยากกินขนมอยากกินข้าวบ้าง
ฮะคุกกี้ จะไม่มีพิษใช่ไหมครับ
กินนี่แม่งแทนเลย
<laughs> กินแฮมเบอร์เกอร์เห
เฮ้ย
เบอร์เกอร์แทน
รอพี่ อุ้ยขอบคุณมากครับ
จะไม่มีพิษใช่ไหมฮะ
ไม่กินดีกว่า
อะไรอ่ะพวกเราไปห้องอะไรวะ
แล้ว
เอ้ยมาอ่านไม่ทัน เหมือนจะแบบว่าให้เราเข้าห้องมั้ง
อะไร เที่ยงคืน42
โอ้โหแล้วนอนเตียงเดียวกันนี่วะอุ้ยออกไปดอกกูจะนอนคนเดียว
นอนได้ปะนอนไม่ได้เนี่ย เล่นเกมแม่งเลย
อะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
นอนบนชั้นนี้ก็ได้
แต่ฉันเริ่มหิวแล้วนะแล้วอยากหิวว่าเธอสั่งออเดอร์ให้ฉันหน่อยดี
ทำไมคนหายไปไหนหมด
โอเคเดี๋ยวฉันจะสั่งออเดอร์พิซซ่าให้นะ โทร11 12เลยไป
เย้พิซซ่า
เย้พิซซ่าเย้เย้ อะไรอ่ะ โอเคถ้าเธอต้องการนะอะไรอ่ะ
อะไร
ต้องการชีสพิซซ่าหรือป๊อปเปอรีพิซซ่าเหรอเอาชีสแล้วกันชอบกินชีส
โปโรนีเหรอ
ชีสดีกว่า
ทำไมเกมนี้มันมีตัวเลือกให้แบบน่ารักน่ารักจังเลย
เออ
เออ
อะไรอ่ะ สรุป
พิซซ่าส่งเร็วเนาะ
อุ๊ยอะไรอ่ะเขาบอก Believe you the guy you know meat is so good
ทราบมาเลยว่า คิดว่ามันจะดีไหม
มันรู้สึกดี แหละ
เกลียดชีส เกลียดชีส
ฮะ
อะไรวะเนี่ย นายให้เรามาชาลีออสเนี่ยเพื่อนเราชื่อชาลีอันนี้เพิ่งรู้ชื่อเพื่อนเนี่ย อะไรชาลีพิซซ่าไม่อร่อยเหรอพิซซ่า
ฮะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
เราควรไปอาร์เคดกันตอนนี้
จะไปในตอนนี้มันดึกแล้วนะอีบ้าตีหนึ่งแล้วเออ
ตีหนึ่ง
พี่ป้อมเราจะไปทำไมอ่ะเรานอนที่บ้านเนาะ ตีหนึ่งแล้วอาเขตจะเปิดเหรอ
เห็นชาลีบอก
อะอะไร
จุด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 
เอาจุด
หืม I interesting thinking อะไรวะ เธอพูดเล่นใช่ไหมโอ้ บอกว่าเราฉันพูดจริงแหละฉันต้องไปจริง <laughs> ตอนนี้แม่ฉันหลับอยู่ค่อยๆเดินนะเราจะไปด้วยกัน อย่าทำให้แม่ฉันตื่นเด็ดขาดเข้าใจไหม โอเค ฉันเชื่อนายก็ได้ชาลี อุ้ยพี่ป๊อปเรา
โอ้แล้วมัน
ต้องย่องเบา
ต้องค่อยๆเดินใช่ปะ พี่ป๊อปเราย่องเรา
แล้วชาลีจะรีบวิ่งไปไหนเนี่ยเฮ้ยแม่แม่มาแม่มาแม่มา
เออ ไหนเฮ้ยแม่มาเหรอไหนนะ อย่าให้แม่เห็นนะ
เราจะเอ้ย
อย่าโดนแม่จับแล้วอะไม่นะอย่าโดนแม่จับนะ
ระวังครับระวัง
โอ้ยไอ้ห่าแม่ตาบอดหรือไงวะ ไม่เห็นกูหรอไม่เห็นกูหรอไปแล้ว
<laughs> ย่องเบาวิชาย่องเบา
ไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็วชาลีเร็วเร็วดิชาลีอย่าอยู่นอกบ้านดิไปเร็วเฮ้ยอะไรอะ
เนี่ย
ชาลีอย่าพาลงท่อนะชาลี
ลงเดี๋ยวลงท่ออีกแล้วเหรอ
ไม่เอาท่อแล้วไม่เอาท่อแล้ว
ไม่เอาโทษ
<laughs>
โอเคพวกเราออกมาได้แล้วเราจะไปอาเขตกันดีกว่า
ไป
ทุกคนนะครับทุกคนหมาเหรอ
อะไรวะเนี่ยเห็นหมา
เฮ้ยเฮ้ยหมา
หมา
มีหมาด้วยเอาพี่ป๊อปมีเพื่อนแล้ว
ใช่เดี๋ยวฉันหน้าแหลม นั่นหน้าเหลี่ยม
แล้วคนบ้าแล้วเอาตื่นตีหนึ่งมาเล่นอาเขตเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอะ gamer only อ๋อเฉพาะเกมเมอร์เข้าได้
สุดยอด
อ๋อเกมเมอร์
นี่เราเป็นเกมเมอร์เหรอเนี่ย
ไม่เราเป็นเกม <laughs> เกมธรรมดา <laughs> เราเล่นเกมธรรมดาเราไม่ใช่เป็นเกมเมอร์
เอานี่เขาแอบไขกุญแจนี่
เฮ้ย
เอ้ยมึงจะแงะบ้านเขาไม่ได้นะไอ้บ้า
งัดบ้านเก่า
<laughs>
มึงหยุดเดี๋ยวนี้ถีบหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อะไร
ชาลีชาลีบอกจะใช้คลิปรีบกระดาษแงะโอ้โห
อ๋อเราลองไปใช้ประตูหลังดีไหมอะไรเงี้ย ทำไมประตูหน้าน่าจะไขไม่ได้เรานั้นเราใช้ประตูหลังก็ได้มั้งประตูหลังอาจจะเป็นทางเลือกที่ดี ประตูหลังหรือเอาประตูหน้าดีพลิกล็อกประตูหน้าเอาประตูหน้าไหมประตูหลังเนาะประตูหลังดีกว่าแล้วประตูหลังน่าจะแบบ
อืม ประตูหลังดีกว่า
ดีที่สุด
โจรปีนบ้านประตูหลัง
ประตูหลังน่ะ
เราชอบไปประตูหลัง โอเคงั้นเราไปประตูหลังก็ได้นะ
โอเคไป
โอเคไปชาลีนำเลยชาลีเรากลัว
ไม่
อ้าวไปตัง
มึงจ่ายเงินก่อน
เอ้า
เงินก่อน
นี่ไง
ตัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้ย ชิบหายแล้วเจอกล้อง พี่ป๊อป
โอ้ my god
เพิ่มจับแล้วชิบหายแล้วมันเจอกล้องแล้ว
เจอกล้องอ้าว
เอาเฮ้ยเราเข้ามาได้แล้วอุ้ย้อุ้ยเราเข้ามาได้แล้วเรามาเล่นกันดีกว่า
โอ เราไปหาสวิตช์ไฟนี่ว่า
สวิตช์ไฟ
อ๋อต้องเปิดไฟด้วยเหรอเนี่ยอยู่ไหนว่าไฟ
มีรองเท้าด้วย
ทุกคนครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไอ้สามคนพวกนี้ครับเป็นคนไม่ดีนะครับแม่งเข้าร้านเกมตอนตี
เออ
เดี๋ยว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 
สามนะครับผมเนาะ
โอ้เจอแล้วครับสวิตช์ไฟ
<laughs> อย่าเข้าตามมากันนะครับตอนตีสามควรจะนอนอยู่บ้านนะครับผมเนาะ
เอออันนี้คือตู้อะไรอ่ะ
ตู้กำลังเสียเหรอตู้
เสีย
ภาพด้วยนะ
เสียตู้เสีย ใช่แล้ววันเนี้ยฉันเพิ่งเล่นไปมันสนุกมากเลยอะแต่เขาดันทำเสียซะงั้นน่ะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าตู้นี้จะเปิดใช้ได้หรือเปล่านะเอาเรามาลองดูกันดีกว่าโอเค เอ้ยแต่จริงเหรอเป็นความคิดที่แย่มากเลยนะถ้าแจนจะคิดว่าอะไรวะ ไม่หรอกฉันว่าเป็นความคิดที่ดีที่จะเปิดเครื่องเล่นนี้นะ อ่ะเรามาลองเล่นกันดีกว่าโอเค <laughs> กูไม่ขัดแล้วโอเคกูไม่โอเคโอเค
โอเค สุดยอดเลยชาลี
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ป๊อปเอ้ยเพิ่มอะไร
เฮ้ยเอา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 
ระเบิดเวลาอุ้ยเอานั่งกันนั่งกันนั่ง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 
เอาไฟไหม้เอาเอา โอ้แผ่นดินไหวเลยเหรอแผ่นดินไหว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเอ้า
แผ่นดินไหวโอ้โห
เอ๊ะ
แค่ตู้เกมอันเดียวยังเคลื่อนที่ได้ขนาดนี้
โอ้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 ย
โอ้โหนี่เราไปอยู่บนสวรรค์แล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยตายแล้วอยู่สวรรค์ใช่ไหมเนี่ย
สวรรค์ มันจ้าซะเหลือ
เราตายแล้ว
ไหนเทพเจ้าฉันอยู่ไหนเทพเจ้า
เกิน
ฉันจะหาเทพเจ้าอยู่ไหน
อ่า
นึกว่าลอยไม้สีม่วง
ฉันไม่รู้เนี่ยว่าฉันอยู่ที่ไหน แต่อยู่ดีก็ teleport ไปที่นี่เฉยเลยอะไรเฮ้ย
อุ้ย
สวัสดีผู้เล่นทุกท่าน
สวัสดี
ยินดีต้อนรับท่าน5ท่านด้วยนะครับ นั่นใครนะ เขาอยู่ที่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ คำดาวชาลี
ลี
ฮะ นายรู้จักชื่อฉันได้ไงอ่ะ ก็รู้จักทุกคนใช่เพราะฉันเป็นพระเจ้าอ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
โอเค ฉันรู้จักทุกคนแหละ
คุณอยู่ในโลกแห่งเกม
ในโลกแห่งเกมซับออนไลน์
อุ้ย
โอ้ยไม่ใช่แล้วพี่ คนละเกม เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่เอา
อ๋อ
คำดาว ฟังฉันเดี๋ยวนี้ โอเค โอ้โห มาเลย
โอ้ต้องออกจากที่นี่
จะเกมนี้ให้ได้
ต้องออกจากเกมนี้ให้ได้และต้องทำภารกิจ อะไรเล่นในเกม
ให้ครบ 3ครั้ง เอ้ย ให้ครบ3ภารกิจใช่ไหม
น่าจะใช่
ฉันจะจับตามองพวกคุณไว้ให้ดีนะ อะไร คิดเด็ด
easy
โอ้ย easy ซะด้วย
easy โอ้โห easy easy คนเดียวนะปื้ม พี่ไม่ easy ด้วย
<laughs> เขาเลือกไว้ให้ผมเองผมไม่รู้
โอเค พวกนายต้องกลับไปจาก เฮ้ย พวกนายอยากกลับไปโลกเดิมใช่ไหม ใช่ ฉันอยากกลับไป
Yes
โอเค นายจะได้ตามประสงค์ตามนั้น แต่ฉันก็มีความสุขที่นี่นะ เฮ้ย บ้าบอกูไม่มีความสุขหรอก กูจะออกจากที่นี่บ้า
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเกิดอะไรขึ้น
อะไรเกิดขึ้น
What is the happy
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าจ้า
จ้าซะเหลือเก
เจอิเก
น
จ้าจ้า
ิน
ชิบหายแล้ว ไม่ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
เออโอ้โห
อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย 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 ขาว
โอ้โห
วู้
อะไรวะเนี่ย
หุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่เกมแรกนะครับ
ข้าวลาวาหรือเปล่า
เดี๋ยว
เป็นเกม Dungeon Survival
<laughs>
ตอนนี้ขอกำลังโหลด Data ของเกมก่อนนะ
อย่างนี้ก็ได้เลย
โอเคแล้วรอ player อยู่ โอเค
ขอให้โชคดี
ขอ ให้โชคดี ตามนี้นะ ว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
คุณคงรู้คุณควรทำ
เฮ้ยอยู่ดีก็มีอีโต้มาเฉยเลย
มีดาบ
เฮ้ย
มีอี
อีโต้ ชาลีทำไมอีโต้แกเทพจังวะ
โอ้โหนี่แสดงว่าเซียนนะเนี่ย
ลงดันมอน ลงมอน
เออ ชาลีน่าจะแบบเซียนแน่ๆเลย อะไรอะ
โอ้ต้อง เราต้องฆ่าพวกปีศาจเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ปีศาจเหรอโอ้ยมาแล้วปีศาจ demon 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 เอ๊ะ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 
ฟันมัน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 ฟันฟันฟัน
หลังมันหนึ่งตัว
โอ้ย
ข้างหลัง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 
โอ้ยตายแล้ว
นี่ครับ
หนูอยากจะออกจากเกมนี้แล้ว หนูไม่อยากอยู่แล้ว
อุ้ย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  ชาลีโอ้โหยืนทำอะไรช่วยหน่อยดิ
ผมอะ ชาลียืนนิ่งเลย ไหนไหนบอกเป็น pro player ไม่ใช่ชาลี ไม่มีค่าหาเลยไอ้บ้า
โอ้ โหดาบ ดาบต้องเท่
เออดาบโคตรเท่แต่ไม่ทำหาเหี้ยอะไรเลย
ยืนเก๊กอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห
ว่าจะตายแล้วว่า ตายไม่ได้ตายไม่ได้ลืมไปห้ามตายห้ามตาย
ตีแรงมาก
เดี๋ยวผมแทงให้ฮะอ้าวจบเกมแล้ว
แทงเลยโอ้ยเอา
อ่ะจบแล้วดีนะเอาอาหารมาด้วยอ่ะ
ว้าวมัน easy มากเลย
โอ้มันง่าย easy อะไรยืนนิ่งอะไรโอ้โห
easy บ้านพ่อมึงนี่ชาลีมึงอยู่นิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ มึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
ดีมากทุกคนที่ผ่านด่านแรกมาได้ เฮ้ยอะไรชาลีมันอู้ ไอเทพเจ้าเอาชาลีออกเกมดีดิอีด้าอีบอก กูเบื่อมึงแล้ว ไม่ชมงานช่วยหา
โอ้
เราไปดู
เลย
challenge ที่สองกัน
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
นี่ที่ไหน โอ้
มันคืออะไร
โอ้โห
เดี๋ยวน้ำแบบผีอะไม่เอานะ
อุ้ย มาม่วงเชียวเลยพี่ประจำเดือนมาแน่ๆเลยครั้งเนี้ย
เฮ้ย
ใช่
อะไรวะเนี่ยอุ้ย ที่นี่เป็นป่ารกร้างนะจ๊ะก็รู้แล้วไง
มาดิ อย่ากลัวผีอะกูมีพิซซ่านะ
Butter before
เอาพิซซ่าตบหน้ามัน
ตบหน้าผีอะ
<laughs> คุณมีเวลา1 นาทีต้องออกจากที่นี่ให้ได้
หาทางออกเหรอ
ฮะอะไรนะ
จากเขาวงกต
โหแล้วเป็นของตกด้วย
หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิด
มันจะมีเขาวงกตเหรอ
เอ้ยอ่านไม่ผิด
ทางตรงคือดีที่สุด
โอเค มันเริ่มกันเลยดีกว่า
โอ้ เราควรเริ่มเดิน
ทางตรงคือดีที่สุด
เอ้ยทำไมชาลีมันไม่เดินวะไอชาลีมันโปรแน่ๆเลย pro player อีบ้ามันรอให้พวกเราเดินกันไปก่อน
โอ
ด้วย
มันเปิดโปรไอชาลีกูจะไปฟ้อง GM
หาที่วาร์ป
ทางตรงคือดีที่สุด
เออเราต้องอ๋อต้องหาที่ warp เหรออ๋อหา Potter before time
แม่เก็บตังค์ได้เห็นตังค์
โหเก็บตังค์ก่อนใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นป้าประตูป้าประตูป้าใช่ป้าใช่ป้านั่นน่ะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
เออนั่นนั่นนั่นพี่ป๊อปไปเลยไปเลยพี่ป๊อปเข้าไปเลย
เดี๋ยวหายไปไหนก็หมด
อ้าวเราเข้าก่อนก่อนไหมเราเข้าก่อนก่อนไหม
มีคนหลง มีคนหลง
เอานี่ไงเข้าแล้วเข้าแล้วมันค้างเลยเนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อ๋อเจอแล้ว
โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออเข้ามาแล้วแล้วค้างเลย
อ้าวแล้วไหนนั่นไปไหนเนี่ยไอตัวนั้นน่ะไอคนนั้นไปไหนวะ
ผมเก็บตังค์แป๊บนึง เก็บตังค์ก่อน
เร็วๆปื้มเร็วๆปื้มเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลา
วิ่งวิ่งเอา
เอาจม
โอเคเข้ามาหมดแล้วไงต่อเราหมดเวลาใช่ไหม
รอเวลาหมด
เออแล้วเหลือคนนึงอะใครวะ
ใครคนหนึ่ง
ไอ้มันอยู่ตรง
เอาชาลี
เออชาลีมันยังไม่มาเลยบ้า
ชาลีคนเดียว
ชาลีหลงทางเหรอชาลี
ชาลีหลงทาง
ชาลีลงป่า
เอ้า
อ้าว ก็ไม่เห็น
ยินดีด้วยคุณทั้งสี่คนผ่านนะเอาแล้วชาลีอะ
ชาลีอะ
ชาลีตายห่า
ไม่รู้อะ
ชาลีโดนแบนแล้วมั้งเอาจริงมันโปรอะพี่
ชาลีเป็น GM หรือเปล่าเนี่ย
มันใช้โปรเออ
เออ
มันใช้แฮ
GM เหรอ เออ
เฮ้ยอะไรอ้าวไอ้เฮียชาลีมาจากไหนเนี่ย
เอาหลอนมาก
ชาลีมาจากไหนนี่ชาลีโป
ชาลีมันโปรกูจะแบนกูจะฟ้อง GM
เดี๋ยวนะปลากลัวเห็นบนไดขึ้นอย่างนี้
ตั้งแต่ดาบเกมแล้ว โอ้โห
เป็นหน้าปลากลัวเหรอ
ปลากลัวอีกแล้วเหรอ
โอ้ไม่เอาปลา
เรามีตังค์
บันได
กลัว
ก่อนนะครับ
ขึ้นอย่างนี้ โอ้โห
ผมเจอตังค์ผมเจอตังค์
<laughs> เดี๋ยวค่อยใจเย็นต้องออกกันจากที่ก่อน
โอ้โห
Surprise, motherfucker.
โอ้โห โอ้โห อุ้ยสูงชิบหายเลยค่ะ
สูง
ยังไม่
อีบ้า
เลย
โอ้
มีอีกเหรอ
โหสี่ชั้น
สี่ชั้นเลยเหรอ
สี่ชั้นเลยเหรอ โอ้ต้องแข่งกับเวลาด้วยเหรอ
กรึบเลย
เอาแล้วเดี๋ยวเอาตังค์มาก่อน
<laughs> กลืนน้ำลายตัวเองเลย
เฮ้ยสนใจแต่ตังเราไม่สนใจกระโดด
เอาตังค์มาก่อน
ก็โดดก่อนเถอะหนีก่อนไม่ไหวแล้ว
ไป
จะบอกนะเป็น for escape อะน้ำท่วมเนี่ยต้องรีบขึ้นก่อน
เอาแล้ว
เออ น่าจะใช่
เอาแล้วไปตรงไหนทางนี้เหรอทางไหนทางนี้เหรอ
นี่ไงบันไดน่ะ
เอาชาลีนี่อุ้ยลาวาจริงด้วยลาวาลาวาพี่
เฮ้ยเอ้ย
ลาวามาวะ
ลาวา
ระวามาระวามา
ตกนี่คือชิบหายเลยนี่หว่า
เออเนี่ยมันน่ากลัวแบบนี้แหละ
รีบไป
ชาลีมันโปรพี่ผมรู้แล้ว
ว่าตกหลุมนะ
ไอชาลีมันไม่เดินเลยอะ
มีหลุมด้วยนี่ปะการังมันมีหลุม
จริงเหรอ
<laughs>
โอ้ยเชี่ยยิ่งยากกว่าเดิมอีก
โอ้โหตังตังตัง
อุ้ยล่วงจะล่วงจะล่วงจะล่วงอะจะล่วงเฮ้ย ไปไงอะไปไงอะ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
โอเคโอเคไปไปไป
อุ้ยอุ้ยตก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 
อย่าถึงตกชิบหายตกชิบหายแล้วเนี่ยลาวาด้านล่างเนี่ย
อุ้ยอุ้ย ไม่ได้แล้ว
อยู่ไหนกันน่ะอยู่ด้านบนแล้วเหรอ
ตอนนี้
คือทางไหนอะ
อยู่ตอนนี้กระโดดดีๆเลย
ฝั่งนี้ขึ้นง่ายดีเนาะ
โอเคโอเค
อ้าวปะโท
ฝั่งนี้ขึ้นโคตรง่ายเลย
จริงเหรอไหนอะพี่ป๊อป
ไม่ผมว่าจะขึ้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ฝั่งขวาครับฝั่งขวาขึ้นง่าย
เออฝั่งขวา
อ้าวสังงั้นนะเนี่ยเหรอ
ขึ้นง่ายมากเลย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตรงนี้น่าจะขึ้นง่าย
เฉยเลย
เลือกทางที่ขึ้นง่ายดีกว่า
อ๋ออยู่ด้านบนกันแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้อยู่ด้านล่างอยู่เลยเนี่ย
อ้าว
นี่ไง
ไหนอะตรงนี้เหรอ
ทางนี้ขึ้นง่ายเลย
ขวานี่เหรอ
โหตัง
ใช่
ไปดีกว่าไปทางที่พี่ป๊อปบอกดีกว่า
แต่มันมีบันไดว่ะเฮ้ยตัง
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตกโอ้โห
เฮ้ยอย่าล่วงนะลาวาอยู่ด้านล่าง
<laughs>
ไอชาลีมันโปรมันไม่โดดเฮียอะไรเลย
ชาลีทำอะไรอยู่
สักพักมีทีพีขึ้นมาหา
เออเดี๋ยวมันทีพีขึ้นมาหา
เฮ้ย
เอ้ยมาแล้วโอ้ยกว่าจะมาได้
แอก
อืมหายไปคนเหลือแค่สามคน
อ้าวแล้วเพื่อนนะเอาเพื่อนเอาเหลือก็สามคนแล้ว
เหลือแค่สาม
มันหายไปแล้ว
เหลือก็สามคนแล้ว
อะไรครับเนี่ย
นี่มัน SAO นี่หว่าตายในชีวิตจริงด้วยไม่น่านะไม่น่าไม่เอาไม่เอา กลัวกลัวกลัว
เวลากว่าจะหมดอีกนานเลย
อันนั้นเรามาเต้นกันรอดีกว่าไหมพี่ป๊อปเต้นช่วยกันรอดีกว่ามาเต้นรอเต้นรอเต้นรอ
เออ <laughs>
เทพิซซ่าดี
เต้นรอเต้นรอกันดีกว่ามาเอาฮุเล่ฮุเล่เฮฮาฮุลลาฮุลลาฮุลลาฮาเฮ
เอ้หูเลยละ โอ้ลาวา
เว้ยเนี่ยเรามาสวัสดีเรากันดีกว่าสวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีจ้า
เดี๋ยว
ครับ
เรามากระทุ้งขึ้นมาข้างบนนี่เหรอ
หลอกแดกเราไม่ได้หรอก
<laughs>
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ้ามันขึ้นลาวาขึ้นมา
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวมันขึ้นได้หามาเลยเนี่ย
เออมันขึ้นแปลกๆนะพี่
มันเหลือ10 วิเลยนะครับเนี่ย
ปื้มพี่ว่าเราต้องตายแน่เลยลาวามันขึ้นมาเร็วมากเลยอ่ะ
อุ้ยมันมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้มันมาแล้ว
จะมา
ไม่มา
เราจะตายเราจะตายกันก่อนไหมเนี่ย
หยุดแล้ว
เอาลาวา
เอาอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้อยู่แล้วอยู่แล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วหยุด
อ้าวแต่ผมอยู่เต้นไม่ได้อ่ะ <laughs> ช่วยด้วย
โอ้มีด้วย ได้เสร็จไปตั้ง3 เกมแล้ว คุณเป็นผู้เล่นคนแรกที่ผ่านทั้งสามด่าน
อืม
ฮัลโหล
แต่ก่อนที่จะไปนะครับอะไรแต่
โอ้
ทำไมเลื่อนรถวะ
ก่อนที่จะไป ฮะอะไรอ่ะ
ทำไมเลื่อนรถ
เอออะไรอ่ะ
เรามีสิ่งอย่างบางอย่างให้ท่านดูอะไรอ่ะเฮ้ย
ทำไมเลื่อนรถ
อะไร
อะไร
โอ้โ
อ่ะ
พริกเหรอ
อุ้ยพี่
ห
ปื้มดูนู่นดิด้านบนมีอะไรเห็นเปล่า
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรเขียวๆตังหรือเปล่า
นั่นน่าจะตัง
บาเลียเหรอ
เป็น barrier เหรอโอ้เป็น barrier ไม่ให้เราออกเหรอ
ผมรู้สึกว่าเหมือนจะต้องสู้กับบอสยังไงก็ไม่รู้ครับ
อะไรอะ
นั่นไง
Can you
use
do survival มี
อะไร GM เหรออุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อยู่ดีก็ GM มันก็โผล่มา
เฮ้ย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 
โอ้ย GM โผล่มาได้ไงวะไอ้
โอ้ยเราวิ่ง
โอ้เฮ้ยเฮ้ย GM
GM ชั่วอุ้ยอุ้ย
GM ใจเย็น GM GM ใจเย็น GM
<laughs>
GM ใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรน่ะอะไรน่ะคืออะไรอ่ะ
จุ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้
อุ้ยอะไรแสงล่อตีนมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
ย โอ้ยมันมาทางเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 โอ้โห
อะไรอ่ะ เฮ้ยห้ามโดน
พี่ป๊อปถ้าเราจบเกมนี้ได้นะผมจะไปฟ้องไอ้นี่ไปฟ้องแจ้งสคบนะครับให้มา
โอ้
เดี๋ยว
แบนเกมนี้ทิ้งเลยไอ้ห่า
ใจเย็นครับใจเย็น
จะตายแล้วนะคุณจะตายแล้วนะ
โอ้พี่โดนจะตายแล้วพี่โดน
เฮ้ยใช่ผมจะตายหรอผมเพิ่งเห็นเลือดตัวเอง
เดี๋ยวโอ้โห รวมกลุ่มเนี่ยรวมกลุ่ม
<laughs> อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วว่ะ
เนี่ยรวมกลุ่ม ไม่เลยเอา
อย่าเพิ่งตายกันนะทุกคน
โอ้
นนเก็บดิกินเก็บดิกิน
รวมกลุ่มอย่าเดินหากันอย่าเดินหากัน
จริงเหรอโอ้กิ๊กกิ๊กกันนะเออช่วยหน่อยหนึ่งนี่
ดีนะตองเอาไว้
เฮ้ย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 
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป pro player อุ้ยอะไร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 อะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อืม
เสียววะเสียวเสียว
อุ้ย
มันไม่ได้สู้กับบอสนี่หว่าจริงอุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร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 
อะไรเนี่ยโอ้โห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 
โอ้ถ้าเล่นยากขนาดนี้นะกูจะแบนเกมนี้ทิ้ง ตอนนี้ดีขึ้นยังอะ What just happened เกิดอะไรขึ้น พวกเราชนะแล้วเหรอ น่าจะชนะเลยแหละเอาจริง เออแล้วชาลีอยู่ไหนวะเออชาลีไปไหนวะ
ชาลีเออชาลี
ชาลี ชาลีหลงป่าเหรอชาลี
ชาลีไปไหน ชาลีหลงป่า
ชาลี
ชาลีชาลี
ชาลี
ชาลีอยู่ไหน
ชาลี
ชาลี อ้าว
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 เอ้า
เรากลับมาแล้ว
ทำไมเราออกกันมาแค่3คนน่ะ
นะครับ
<laughs> บอกไปก็ต้องเยอะเมื่อกี้เนี่ย
สภาพมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
เกมโอเวอร์
นี่เรากลับมาแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วพี่ป๊อปเรากลับมาที่ arcade แล้ว
ใช่
อืม แล้วไหนชาลีล่ะ
เออชาลีอยู่ไหนวะ คงทิ้งอยู่ในเกมอะไรก็ได้อะทิ้งอยู่ในเกมเหอะเออทิ้งไปเหอะไอ้
ว่าชาลีอยู่ในเกม
ชาลีเป็น GM คนเมื่อกี้เปล่า
ดอก ไอเด็กเฮียต้องอยู่ในเกม มึงชวนกูมาตอนตี
<laughs>
3เพื่ออะไรเว้ยปะกลับบ้านอ้าวต้องหาชาลีก่อนเนี่ย
อ้าว
มันกลับ
เว้ย
หาชาลี
ยังไงอะ
ชาล
เหรอี
ชาลีอยู่
ไปในเกม
ชา
ไหน
ไม่ได้อะ
ลีอะ
ชาลีอยู่ไหนเฮ้ยเจอแล้วชาลีอยู่ไหน
เฮ้ยผมเจอแล้ว
ไหน
เอ้าชาลี
ชาลีออกมาแต่เมื่อไหร่วะ
เออ
คุณมาได้ยังไงชาลี
อ้าว
ฉันก็ไม่รู้แต่มันก็น่ากลัวแต่มันกลัวมากเลย
ฉันไม่รู้ฉันกลัวมาก ฮะอะไรบีไฮอะไร
อะไรอะ behind มีอะไรแปลกๆเหรอ บอกมาสิบอกมาสิ
แต่
แต่ว่าเออควรกลับก่อนนะเอาจริงควรกลับก่อน
เออ ไปเถอะชาลีออไร
ทางไหนออกทางหน้าประตู
อ่าเช้าวันถัดมา
โอ้ยอ่ะ
เช้า
โอ้โหเล่นเกมจนเช้าเลย
โคตรโหด
นี่มันโต้รุ่งนี่หว่า
โตลุงเล่นเกมแต่เช้า
อ้าว Good morning
เกมมิ่งที่แท้จริง
อ้าว
อ้าวพี่โดนหาย
เอ้า
ลุงหายไปไหน
เอ้าแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อยู่อีกห้องนึงแน่นอนเลย
พี่โดนอีกห้องหรือเปล่า
อยู่ห้องนอน
อ้าว
อยู่ดีก็โผล่มาห้องนอนเฉย
อ้าวเดี๋ยวอยู่ห้องไหนอ๋ออยู่นี่
อะไรอะ
อ้าว
ข่าวอะไรอะ
เออ
arcade ถูกปิด arcade ถูกอ๋อ
สวัสดี
เกิด
อาเขตถูกปิดแล้ว
เวล
อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้พี่แปลให้หน่อยแปลให้หน่อยตรงนี้แปลให้หน่อยไม่ไหวแล้ว
<laughs> แปลไม่ออกเหมือนกันนะ
อันนี้แค่เป็น แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ผิดธรรมชาติแน่
ไม่เหลือ
แต่เมื่อคืนนะฉันฝันร้ายมากเลยเหมือนจริงมากเลยนะเมื่อคืนน่ะ
นี่แหละ
ฉันไม่รู้เหมือนกัน I don't myself โอ้ย ไอเด็กๆกินข้าวได้แล้ว โอ้โหคุณแม่
เด็กไป
คุณแม่ป๊อปกำลังไปกินครับคุณแม่ป๊อปรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดินอยู่นี่
อืม
อะไรเอ้าอะไรชาลีเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเอ้า
อ้าว escape ending
จบแล้วเหรอ
ฮะ
เราออกมาได้
จบแล้วเหรอ
แค่นี้เหรอ What
โอเคคุณทำดีมากเลยนะ ถ้าคุณชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย ขอบคุณที่เล่นเกมนี้จนจบนะครับโอเค
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
What
นึกว่าจะมีต่ออีก
สรุปชาลีมันออกมาได้ไงวะ
ใช่งงอย่างเดียวคือชาลีออกมาได้ไง
เออ อันนี้ไม่รู้ GM หรือเปล่า
ใช่
ไม่มันก็ไม่บอกได้ไงชาลีมันออกมาได้ไงมันก็ไม่บอกมันบอกว่าเออเนี่ย
อันนี้ยังบอกยังไม่รู้เลยครับ
เออยังไม่รู้เลยแต่มันน่ากลัวใช่ปะที่มันบอกว่า Secret
ใช่ครับโอเค
Square โอเคนะครับจบแบบงงๆเนาะครั้งนี้ <laughs> อาจจะมี EP 2ก็ได้มั้งเอาจริงเราก็ต้องรอดูเนาะ โอเคก็เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและ stream ใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องพี่ป๊อปและก็น้องปลื้มด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบายบ๊ายบาย หมดเวลาสนุกแล้วสิ บ๊ายบาย
หมดแล้วใช่ไหม
<laughs>
響いてるのは君と僕のキスで二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。